ครับผม เดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งคู่ครับผมวันนี้เป็นคู่แบบว่าคู่กัดบ้างดีกว่าคู่กัดนะฮะ เดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็โกรธกันนะฮะ เป็นคู่กัดนะครับก็มาฟังเพลงนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับ Patcha ด้วยครับ เออรอบเมื่อกี้ลงไปข้างล่างงงเลย
ฉันถึงได้เจอเธอบนโลกที่ว่างใหญ่ หรือเพราะความบังเอิญจึงทำให้เราได้รู้ใจ และฉันก็บังเอิญได้รักเธอคนนี้ เหมือนฉันได้เบาฉันยอมให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่ว่าอะไร แต่สักตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างค้นพบเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน ขึ้นไปข้างบนก็ได้นะ ฉันรู้ว่าเธอคืออีกครึ่งชีวิตที่หายไป รู้ไหมเธอเติมใจของ
ลงไปข้างหนึ่ง
ให้เต็มได้ ฉันรู้เพียงเธอทำให้ฉันสุขใจตั้งมากมาย รู้รักคืออะไร เพราะเธอคนนี้ เหมือนฉันได้เบาฉันยอมให้ใจได้ผูกพัน คิดไม่เพราะอะไรแค่ตาสบตาเท่านั้นก็ซึ้งใจ ฉันไม่รู้จริงๆเหตุผลอะไรไม่สำคัญ แค่ใจตรงกันก็เกินพอแล้ว รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้ามันได้พบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนคนเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน เธอคือคนที่รอคนที่ใจ ขอหา มาส่งเธอให้กัน เท่าไร จะรักรักเธอ มั่นใจว่าเธอคือคนนั้น รักเธอ รักเธอ รู้เพียงเท่านั้นแม้เราบังเอิญได้พบกัน หรือฟ้าบันดาลพบเธอ เราโชคดีที่เราต่างคนคนเจอ แค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
Do you believe in destiny? อืม
ฮะ
พูดได้ครั้งเดียวอย่าถามอีก เออจำได้ครั้งเดียวด้วย
อะไรอะไรอะไร
ครับผมก็ผ่านไปกับคู่
ค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นคู่อะไรนะคู่หูคู่ฮา
คู่พี่น้องคู่ คู่หูคู่ฮา
อ่ะเมื่อกี้พี่ Boy บอกว่าพัดกับพี่ Boy เป็น
คู่กัด
คู่กัดใช่ไหม
อ่า
พัดไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
พัดว่าคู่กัดก็ยังไม่เท่าคู่นี้เพราะว่าคู่นี้เหมาะสมกับเราสองคนมาก คู่ขา
ฮะ คู่ขามันดู เลดๆไปปะ
ไม่ไม่เพราะว่าคือคือโลกของเราเนี่ยมันจะมีหยินกับหยางใช่ไหมคะคือ
อ่าฮะ
พัดก็ รู้สึกว่าพัดยอมรับตัวเองแล้วว่า
อ่า
ขาน้องเนี่ยรากฐานมั่นคงมาก
อ๋อ
ซึ่ง
เข้าใจแล้ว
ซึ่งก็เข้าใจว่าแต่ว่าตอนนี้พยายามลดน้ำหนักก็พยายามจะบริหารขาอยู่ให้มันพอดี นะคะแต่แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้กางเกงสุดหล่อของพี่ Boy เนี่ย ยืนไม่ไหวแล้วเหรอมันน้ำหนักน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหม
เขาเขาเป็นโรคเกาต์อ่ะ
เกาอะไรตัวเอง
เขารักตัวเองนะ
ต้องอายไหม
อาย โอ้โห โอ้โหหน้าบ้านน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวให้ลุงคนนี้เขาออกมาลุงอีกแล้วไปเรียกเขาน่าเกลียดพี่คนนี้พี่คนนี้เป็น
เออเนาะ <laughs> นี่ถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็นพี่พี่
เป็นเป็นคู่อะไร
Boy อีกก็แก่เหมือนกัน
อะไรพี่พัดไงพี่น้พักไง
อ๋อ
ก็เป็นคู่
ค่ะ
พี่น้อง
เป็นคู่แบบคู่
น้ำลายน้ำลายเช็ดน้ำลาย
ชิวๆ sorry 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 sorry
โอเค
อ่ะ yeah
Thank you.
ก็ <laughs> ลงสิ
See you again.
ค่ะเอาหนีเลย นะ ค่ะ